สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับมาพูดถึงผลงานของนักตบทีมไทยของเรากันบ้างนะครับที่ได้เดินทางไปเล่นในลีกต่างประเทศนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเกมการแข่งขันที่มันอยู่ในลีกที่อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาของช่องเล้าวอลเลย์ของเรานะครับส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีอาจจะมีนิดนึงนะฮะแต่ว่าลีกอื่นยังไม่เคยพูดถึงเลยนะเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันนะครับว่านักตบไทยของเราผลงานณปัจจุบันตอนนี้อัปเดตนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันอาเซอร์ไบจานวอลเลย์บอลลีกนะครับหรือว่าวอลเลย์บอลชิงแชมป์อาเซอร์ไบจานนะครับก็ต้องบอกว่าลีกนี้ก็ยังคงเป็นลีกแดนสนธยาเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่พี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยเดินทางไปเล่นนะครับก็สุดท้ายที่พี่แป้นฤดูกาลที่เราได้แชมป์นะเล่นกับอาร์เซเรลแต่ว่าที่ผมบอกว่าเป็นแดนสนธยาก็คือเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเรื่องของผลการแข่งขันก็ต้องพยายามอัปเดตผ่านทางเพจเขาอย่างเดียวนะครับเขาไม่ค่อยมีแจ้งล่วงหน้าสักเท่าไหร่อย่างตารางการแข่งขันเนี่ยแทนที่จะลงให้ครบทั้งฤดูกาลนะฮะก็ไม่มีนะฮะ ไม่เห็นก็ต้องค่อยๆตามไปทีละแมตช์ทีละแมตช์นะครับซึ่งปีนี้นะครับนักกีฬาไทยของเราไปกัน1คนนั่นก็คือน้องแบมจิรพันธ์นาหัวนองนะครับตัวรับอิสระของทีมชาติไทยไปเล่นให้กับทีมมูรอฟ AZ Terminal นะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่ประมาณอันดับ3อันดับ4ประมาณนี้นะครับผมจริงๆก็มี1คนที่ไปด้วยก็คือ น้องตาลน้อยนะครับที่ชากรบุญเลิศแต่ว่าน้องตาลนี่กลับมาแล้วนะครับเล่นให้กับทีมกัญชานะครับโดยที่ทางลีกของอาเซอร์ไบจานเนี่ยฤดูกาลนี้เขาจะมีทั้งหมด6ทีมด้วยกันนะครับแล้วก็จะแข่งขันแบบพบกันหมด4ครั้งด้วยกันนะครับก็คือแข่งทีมละ24นัดอันดับ1ถึงอันดับ4จะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่ทีมของน้องแบมแบมตอนนี้นะครับมูรอฟอยู่ในอันดับที่5ของตารางนะครับแข่งไป17นัดชนะ6แพ้11นะครับมีอยู่18คะแนนนะก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะครับตามหลังทีมอันดับที่4ที่มีลุ้นเพลย์ออฟอย่างทีมกัญชาอยู่2แมตช์ด้วยกันนะครับแมตช์ชนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นให้กำลังใจกันต่อนะครับสำหรับทีมของน้องแบมแบมนะก็ไม่รู้แข่งหน้าต่อไปนี่แข่งวันไหนเหมือนกัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะฮะโปรแกรมการแข่งขันนี่หายากเหลือเกินนะสำหรับลีกอาเซอร์ไบจานซึ่งผมเองก็แปลกใจนะเพราะว่าลีกอาเซอร์ไบจานเองเคยเป็นลีกที่ต้องเรียกว่าอู้ฟู่ร่ำรวยนะฮะเงินถุงเงินถังถ้าใครจำมาได้ยุคก่อนเนี่ยซื้อนักตบไทยไปเล่นทั้งทีมเลยนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่นักตบไทยนะนักตบดังๆทั่วโลกเขาก็ซื้อมาเล่นในลีกอาเซอร์ไบจานแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ตามนะเลยไม่รู้ว่าเรื่องของคนดูเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการประชาสัมพันธ์ลีกเขามันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะตอนนั้นเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เราก็ไม่ค่อยได้ทราบกันมากนักเนาะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับลีกอาเซอร์ไบจานนี่ธาตุไฟเข้าแทรกนะ <laughs> ถังแตกนะครับผมไม่มีตังค์แล้วตอนหลังก็เลยมาแข่งกันแบบเงียบๆแข่งกันแบบปกติแล้วนักตบไทยคนสุดท้ายที่ไปเล่นช่วงท้ายๆก็คือพี่ปูมริกากันทองนะครับที่เคยไปเล่นเมื่อสักประมาณฤดูกาล 2014-2015 ช่วงนั้นนะฮะ 2015-2016 ประมาณนั้นนะก่อนที่สุดท้ายพี่ปูจะกลับมาแล้วก็เว้นว่างไปนานสำหรับนักกีฬาไทยก่อนที่จะมีพี่แป้นไปนี่แหละเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะแล้วก็ปีนี้ก็ ยังมีน้องแบมแบมนะฮะจีดาภาได้ลงเล่นกันอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลีกอาเซอร์ไบจานได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกของยุโรปเนี่ย3ทีมนะฮะคือปัจจุบันเนี่ยโควต้าที่ไปเล่นในลีกยุโรปของ CEV เนี่ยจะมีเพียงแค่ 3 ประเทศที่ได้โควต้า 3 นี้ก็คือตุรกี อิตาลี แล้วก็โปแลนด์ ซึ่งก็ถือว่ามันเทียบเท่ากับ 3 ลีกใหญ่ของยุโรปเขาอะแต่กลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะแชมเปี้ยนส์ลีกนี้ไม่ได้ไปแล้วเหมือนจะได้ไปแค่ CEV ครับแล้วก็รายการ CV Challenge แล้วนะครับสำหรับทีมจากอาเซอร์ไบจานแต่อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแบมแบมนะครับที่ได้ลงสนามทำการแข่งขันในลีกอาเซอร์ไบจานอาจจะหาดูถ่ายทอดสดก็ยากด้วยนะครับก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะยังอยู่ที่โซนยุโรปนะครับไปดูกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะซึ่งก็มีนักกีฬาไทย1คนนะครับนั่นก็คือน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับลงสนามให้กับทีม SSC ปาล์มเบิร์กนะฮะอ่านว่าปาล์มแบกชเวลิน ลงสนามแข่งขันด้วยนะครับก็น้องบีมก็กลายเป็นนักตบไทยในรอบหลายปีนะครับที่ได้ไปเล่นในลีกเยอรมันต่อจากพี่นาวรรณาโบแก้วที่ไปเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ประมาณนี้นะฮะพี่นาหรือ 2016-2017 จำไม่ได้แล้วนะครับผลงานของทีมชเวลินของน้องบีมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลปกติพวกเธอจบด้วยการเป็นแชมป์ของรอบฤดูกาลปกตินะครับซึ่งลีกเยอรมันเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 ทีมด้วยกันนะ โดยที่ก็จะเล่นแบบพบกันหมดนะครับทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 8 จะได้เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับลีกของเยอรมันเขาเข้าสู่การแข่งขันในรอบเพลย์ออฟและนะครับรอบลุ้นแชมป์และนะครับ ซึ่งทีมของน้องบีมนะครับชเวลินนี่ก็เจอกับทางด้านของอาร์เคนนะฮะโดยที่ในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะครับก็จะเล่นกันในระบบ 2 ใน 3 เกมนะครับทีมที่ชนะ2 แมตช์นะฮะก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับส่วนรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเขาจะเล่นกันระบบ 3 ใน 5 แมตช์นะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศกันอยู่นะครับทีมของน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยนะครับนัดแรกเนี่ยเอาชนะทีมอาร์เคนไปได้ 3-0 เซตนัดที่2เนี่ยจะเล่นกันในคืนนี้นะครับวันที่ 29 นะเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาที่เยอรมันนะครับถ้าเป็นเวลาเมืองไทยก็คือเที่ยงคืนนั่นเองนะฮะที่ถ้าชนะทีมของน้องบีมก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับผมโดยที่รอบรองชนะเลิศนะฮะทีมของน้องบีมเนี่ยก็จะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างพอสดัมกับซูนะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยนัดแรกเนี่ยทีมซูเนี่ยชนะมา 3-2 นะครับเดี๋ยวนัดที่2ก็จะเล่นกันในคืนนี้เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งถ้าทีม ซูชนะก็จะเข้าไปเจอกับทีมของน้องบีมนะฮะแต่ถ้าเป็นทีมพอสดัมชนะเนี่ยก็ต้องเล่นกันต่อในนัดที่ 3 ซึ่งนัดที่3เนี่ยเกมนัดตัดสินก็จะเล่นกันในวันที่ 2 เมษายนนั่นเองเดี๋ยวรอติดตามมาดูสำหรับลีกเยอรมันนะครับโดยที่รอบรองชนะเลิศตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดว่าจะเล่นกันวันไหนนะครับส่วนรอบชิงชนะเลิศก็เช่นเดียวกันนะครับเล่นกัน3ใน5แมตช์ก็ถือว่าทีมของน้องบีมอาจจะได้กลับมาถ้าได้เล่นในรอบชิงชนะเลิศนะฮะและรอบชิงชนะเลิศมันยืดเยื้อก็ไม่แน่โปรแกรมการแข่งขันมันอาจจะยืดไปถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก็เป็นไปได้ก็รอติดตามมาดูนะครับสำหรับลีกของเยอรมันนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่การแข่งขันที่อเมริกากันบ้างนะครับอเมริกาตอนนี้ก็มีอยู่2ลีกและนักกีฬาไทยของเราก็ได้อยู่ทั้ง2ลีกเลยนะครับผมโดยที่ไปดูกันที่ลีกแรกนะครับ Pro Volleyball Federation นะฮะซึ่งลีกนี้ณปัจจุบันนะครับก็มีนักกีฬาไทยของเราลงสนามแข่งขันทั้งหมด2คนด้วยกันนะครับนั่นก็คือนุสราต้อมคำนะครับกับทางด้านของพรพันธ์เกิดปราดที่พรพันธ์เนี่ยเล่นตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะฮะทางด้านของออร์แลนโดวาลคิรีนะฮะขณะที่นุสราเนี่ยก็เพิ่งจะย้ายไป ในช่วงสักประมาณเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมและช่วงปลายเดือนนี้แหละลงสนามให้กับทีมโคลัมบัสฟิวรี่นั่นเองนะครับโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นนะครับเขาจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมด้วยกันนะครับแล้วก็จะเล่นแบบพบกันหมด 4 ครั้งนะครับผมเล่นทีมละ 24 เกมเพื่อที่จะคัดเอาอันดับ 1 ถึงอันดับ 4 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่ทีมของน้องผู้พรพันธ์เนี่ยก็ผลงานยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ลงสนามไปแล้วทั้งหมด 19 นัดนะครับชนะ 17 แพ้ 2 อยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนนะครับผมขณะที่ทีมของพินุชเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยู่ในอันดับที่ 8 เลยนะครับสำหรับโคลัมบัสฟิวรี่ชนะ 5 แพ้ 14 อยู่ในอันดับที่ 8 เลยนะตอนนี้เนี่ยการแข่งขันก็ยังเหลืออีกประมาณ 4 นัด 5 นัด 6 นัดประมาณนี้สำหรับแต่ละทีมนะก็ไม่เท่ากันนะอย่างทีมของผู้นี้เล่นไป 19 ก็จะเหลืออีกทั้งหมด 5 นัดด้วยกันในฤดูกาลปกตินะครับซึ่งฤดูกาลปกติเนี่ยก็จะจบกันในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะครับในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยเลยนะก็ถือว่าเล่นกันค่อนข้างยาวนานแต่ว่าจะพูดถึงนานก็ไม่ใช่นะเพราะลีกเขาเริ่มกันในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เล่นกันประมาณสัก 4 เดือนเนาะซึ่งกำหนดจบของลีกอเมริกาคือวันที่ 26 พฤษภาคมนะฮะก็คือปลายเดือนพฤษภาคมนะก่อนที่ VNL จะเริ่มนะครับซึ่งดูจากผลงานตัวนี้นะครับทีมของผู้นะอยู่อันดับที่2นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามีโอกาสอย่างมากนะครับที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในถึงอย่างน้อยก็รอบรองชนะเลิศนะครับผมว่าทีมของผู้น่าจะทำได้นะเผลอๆก็มีโอกาสเข้าชิงได้ด้วยซ้ำไปก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับผู้นี้อาจจะได้กลับมาเล่นกับทีมชาติไทยหลังสุดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมก็รอติดตามกันต่อดูสำหรับวอลเลย์บอลลีกอเมริกานะครับสำหรับโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นส่วนอีกหนึ่งลีกนะครับผมที่ก็แข่งขันควบคู่กันไปนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆทำไมเขามีโผล่มา2ลีกเลยนะครับลีกของอเมริกาอีกหนึ่งลีกก็คือ LOVB นะครับลีกวันวอลเลย์บอลนะครับผมก็เป็นการแข่งขันปีแรกนะครับโดยที่นักกีฬาไทยของเราได้ลงสนาม1คนนั่นคือพี่แป้นปีนุชแป้นน้อยนะครับลงเล่นให้กับทีมแอตแลนตานั่นเองวันวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งหมด 6 ทีมนะครับเล่นพบกันหมด 3 ครั้งแล้วก็จะมีเกมเพิ่มมาอีก 1 เกมก็คือเล่นทีมละ 16 แมตช์นั่นเองนะฮะในรอบฤดูกาลปกตินี้ก็ยังไม่ตกรอบนะครับทีมอันดับ 1 ถึงอันดับ 6 ยังได้เข้าไปลุ้นกันต่อในรอบ final นะครับโดยที่อันดับ 1 อันดับ2เนี่ยจะได้เข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนทีมอันดับ3ถึง6จะได้เล่นกันก่อนในรอบก่อนรองชนะเลิศผู้ชนะก็จะเข้าไปเจอกับทีมอันดับ 1 2 ที่ยืนรออยู่แล้วในรอบตัดเชือกซึ่งผลงานของทีมแอตแลนตาตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเธออยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางแข่งขันไป 15 เกมชนะ 12 แพ้ 3 นะครับแล้วก็ที่สำคัญการันตีผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศแล้วก็การันตีจบแชมป์ของฤดูกาลปกติแล้วนะครับซึ่งทีมของพี่แป้นเนี่ยจบอันดับที่ 1 แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศไม่ต้องเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะโดยที่โปรแกรมการแข่งขันในรอบฤดูกาลปกติเนี่ยทีมพี่แป้นยังเหลืออีก 1 เกมให้ลงเล่นกันนะครับโดยจะเจอกับทางด้านโคมาฮ่านะครับก็จะแข่งขันในวันที่ 4 เมษายนนะครับตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับผมตามกันได้นะครับสำหรับการแข่งขันลีกของอเมริกาก็จะเล่นกันเช้าทั้งลีกโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นรวมไปถึงลีกวันวอลเลย์บอลด้วยนะครับทั้ง2ลีกเล่นกันตอนเช้านะฮะ ใครตื่นไหวก็ตื่นมาชมกันได้ตื่นมาเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาของไทยกันได้ลีกวันวอลเลย์บอลเนี่ยโดยที่การแข่งขันในรอบ final เนี่ยรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเขาจะแข่งขันในวันที่ 11 เมษายนนะครับผมส่วนรอบรองชนะเลิศแข่งขันในวันที่ 12 เมษายนนะครับส่วนนัดชิงชนะเลิศนะครับเล่นในวันที่ 14 เมษายนนั่นเองนะครับก็หวังว่าทีมของพี่แป้นจะได้เข้าไปลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะฮะซึ่งพี่แป้นเองฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไปเล่นที่ลีกอาเซอร์ไบจานก็ได้แชมป์กับทีมอัสเรลมาด้วยนะครับก็หวังว่าปีนี้นะครับผลงานในฤดูกาลปกติเนี่ยคือมันก็จบที่1และก็หวังว่าสุดท้ายนะครับพี่แป้นจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็น่าจะได้กลับมาร่วมทีมชาติไทยนะฮะในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้แหละสำหรับทางพี่แป้นนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันอัปเดตผลงานของนักกีฬาไทยที่ลงเล่นในลีกต่างประเทศในตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราเล่ของเราด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ